เขามาท้าหนึ่งหนึ่งว่ะพี่
เปล่าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเขาขอเขาขอหนึ่งสามด้วยว่ะ ยิงหัวแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่ <laughs> ชัดเลย
อย่าไปเล่นอย่างมันนะ
ผมว่าเราเราลุ้มหัวเอามันนะได้
บอกเลย เฮ้ยไม่มีทางอ่ะ
เดี๋ยวผมจะ ผม มาดิมาดิ
ซื้อ Free Fire
โอ้ยมันดูมันลอยพี่มันโดนหัวสองเม็ดเอ้าไม่แตกเฉยเลย
ก่อนที่เราจะรับชมคลิปนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บมาแนะนำสายสุ่มสายวัดดวงนะครับก็คือเว็บ สี่สิบแปด เพนั่นเองถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะฮะเป็นเว็บที่การเงินถึงนะครับจ่ายจริงไม่มีโกงไม่มีเกียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาฮะถ้าใครสนใจนะครับสามารถมาสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้ส่วนวิธีการเติมเงินนะครับผมแนะนำเป็น True Wallet นะครับน่าจะง่ายที่สุดแล้วเติมไปเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็สังเกตเลขอ้างอิงนะครับนำเลขอ้างอิงเนี่ยมากรอกที่ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันการเติมเงินไปได้เลยนะครับรออีกแป๊บนึงเครดิตก็เข้าแล้วส่วนเกมที่ผมแนะนำนะครับเป็นเกมสุ่มเพชร
Okay.
Free Fire นะครับก็สำหรับคอ Free Fire โดยเฉพาะนะฮะมาเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับ ไปฮะรอบแรก ยังไง เอาฮะรอบแรกก็มาเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูเรื่อยๆ
Okay.
ยังไงมา เอา สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรเอาดิเลิกฮะได้แล้วต้องเลิกนะครับถ้าใครสนใจนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม
เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มแบกทีมในแชทเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่าเราจะเจอคนประเภทไหนมีคนจำผมได้เยอะมากนะครับทุกคนแล้วก็มีคนถามมาว่ากว่าจะได้คลิปเนี่ยมันนานไหมนานมากฮะท่านผู้ชมฮะกว่าจะเจอคนเปิดไมค์นะครับกว่าจะเจอคนที่ฮาเนี่ยทุกคนคิดดูดิทุกคนสุ่มไปเนี่ยเจอคนเปิดไมค์บ้างไหมยากนะครับทุกคนที่จะเปิดไมค์นะครับมาเดี๋ยววันนี้ก็จะสุ่มให้ดูนะครับ
Okay.
มาแล้วฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปโรงแรมกันไหมพี่ไปโรงแรมกันไหม
อะไรนะไปโรงเรียนนะครับโอ้ไปพรุ่งนี้ครับโรงเรียน
โรงแรมพี่โรงแรม
โอ้
แรก
แล้วโรงแรมโรงแรมไม่ทำไมครับ
นี่ไงพาสาวสาวนี่ไปไงพาสาวๆเข้าโรงแรมซะหน่อย
นี่
อันนี้สาวพี่ปะเนี่ยเด็กพี่ปะเนี่ย
ครับเดี๋ยวผมครับ
โอ้เด็กพี่ด้วยโอ้โหผมขอคนหนึ่งได้ไหมพี่
เอาไปเลยครับเสื้อขาว อันนี้อันนี้มาปั่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วผมเป็น
อ๋อคนแบบพูดกวนนะครับ
ใช่ผมเป็นคนหล่อเท่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมร้องเพลงนี้ให้ฟังครับ
เพลงอะไรครับ
เอาเอาเลยไหมครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานใช่ไหมพี่
ได้แล้วไหม ผมกลัวโดนจับ ตั้งแต่ผมได้ร้องเพลงนี้ครับ
อ่ะพี่ร้องเพลงพี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับใช่
ให้ผม
Okay.
คนดังที่สุ่มมาร้องเพลงไหมเนี่ย
ฮะ
ใช่แน่เลย
ดูนะครับเดี๋ยวผมจะปัดธงให้ด้วยครับ
โอเคครับ
สามสอง
หนึ่ง เฮ้ยพี่ท่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมร้องเพลงเลยครับ
โอเคครับโอเค พี่จะอื้ออีกนานไหม
เอาเลยแล้ว
จัดไปพี่เดี๋ยวผมเป็นแดนเซอร์ให้
อยากกินตีนไก่
เออฮู้
ตีนไก่เอ้ยเดี๋ยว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 
ฮู้ ทำไมพี่
เมื่อกี้เสียงมันกระตุกนิดหนึ่งครับ
อ๋อเสียงมันตกล่องใช่ไหม
เอาเพลงแล้วเอาเพลงแล้ว
เอาเพลงที่มันดังใน TikTok ก็ได้พี่เอาเพลงอะไรก็ได้
ได้ครับสามสองหนึ่งเราจะทำตามสัญญา
เออ
ขอเวลาอีกไม่นาน
โย ยาวไปยาวไป
พอแล้วครับพี่
<laughs> พอแล้วเหรอ
อ่ะพี่มาขายในรูปตั้งปักธงครับ
อยากดูปักธงใช่ไหมเดี๋ยวปักให้ดู
ครับ
สาม สอง
เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
อันนี้จะไปปั่นคุณต่อไหมครับ
ปั่นไหนผมจะมาเล่นเกมผมไม่ได้จะมาปั่น
อ๋อ อ๋อ
เอา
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 มาอีกแล้วนะครับ
อุ้ยโปโป
แน่ อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเขาเขามาท้าหนึ่งหนึ่งว่ะพี่
เฮ้ยอันนี้ เอ้ย
เขาขอหนึ่งสามด้วยว่ะ
เกิน
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าเปิดโปรนะครับเอาเอามาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมดูก่อนผมดูก่อนผมดูก่อน ยิงหัวแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่ <laughs> ชัดเลย
อย่าไปเล่นกับมันเลย
ชัดเลย
อย่าไปเล่นกับมันเลย
พี่พี่ผมว่าเราลุ้มหัวเอามันนะได้เอาไหม
เฮ้ยเอาได้
เฮ้ยไม่มีทางอ่ะ
เดี๋ยวผมจะ
เอาเล่นเล่นนะครับเล่นนะครับ
เอาเป้าหนึ่งสามเอาเป้า
เอาว่าเอาว่าหนึ่งสามเอาว่า
เอาเป้าเออ
ผมมีบัตร ไอ้ที่อะไรวะ
กูโปร
รู้แล้วโปรไม่ต้องบอกหรอกไอ้ยา
เออ ต่อให้เลย
รู้ตั้งแต่ตอน
ต่อให้โปรเลย
โอเคครับใครใครสร้างครับคุณ
เดี๋ยวผมสร้างเองเดี๋ยวผมสร้างเอง
นี่พอ
พี่แอดพี่กูไก่ไว้นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปสร้างก่อน
Okay.
โอ้โหเจอโปรท้าว่ะทุกคนมันโปรจริงด้วย อัตรายิงหัวแปดสิบเลยไม่จำกัดไอวอลนะครับสิบสามรอบอ่ะเอาเอาสิบเอ็ดรอบพอโปรมีบุญแค่นี้แหละมา ไอโปรมันชื่ออะไรวะเอานี่ไง ไปกดเลยก็ได้สามหนึ่งก็พอ ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ปะอยู่ปะ
อืมอยู่
ฝ้ายฝ้ายไอหมอนนั้นมันโปรนะมันท้าหนึ่งต่อสามเอาลุมมันให้ได้นะได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินพี่
พี่พี่เมื่อกี้เขาไปออนเนี่ยพี่
คนไหนอะ
พี่เมื่อกี้แต่งตัวเป็นผู้หญิงอะพี่
เขาไม่ออนเหรอ
ไม่ไม่ออน
Okay.
เฮ้ยผมลืมซื้อไอวอลว่ะมันถึงละ
มาเล่นกับโปรครับ
ตังค์ไม่พอเยอะ
มาดิมาดิ
ซื้อ FreeFire
โอ้ยมันดูมันลอยพี่มันโดนหัวสองเม็ดเอ้าไม่แตกเฉยเลย
เฮ้ย
มันโดนหัวไปสองเม็ดพี่ แตกไปเด้เพื่อน
สวย
<laughs> ผมเต้นผมเต้นผมเต้น
เฮ้ย โปรตั้งแต่
นี่แน่โหมันลอยมันลอยบนฟ้าเลยพี่พี่คอยยิงมันพี่พี่ซื้อหมวกไว้เลยแม่งเอ้ยมันลอยบนฟ้าเลยอะโคตรโหด
ครับ โปรแล้วไง
<laughs> พี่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 ลุมยิงมันเลยนะ
จะโปรแค่ไหนกันนะครับ
จะเท่าไรกับมันเท่าไรกับมันพี่พี่อยู่ตรงนี้แหละมันยิงเราไม่ได้
ไม่กลัวหรอกครับโปร
รอมันลอยขึ้นปุ๊บอัดมันเลย
เล่นก็ไก่อะครับ
มันยิงหัวนะพี่อันนี้ มัน เอ ดับเบิลยู วะ เอ ดับเบิลยู วะ ผมเข้าเลยผมเข้าเลย เอ ดับเบิลยู หรอ เอ ดับเบิลยู หรอเพื่อน เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เบ็ดเดียว
มันจะแตก
เอาเอาดีเอาดีเอาดี เอาดีเพื่อนเต้นแต่มันพี่เต้นแต่มัน
เอา
หมวกผมหายเฉยเลยเมื่อกี้ ผมยังไม่ทันโผล่จากไอวอลเลยนะพี่เมื่อกี้เนี่ย
เราต้องเอาเอาให้มันหนักเลยครับ
ต้องเอาให้มันหนักต้องสั่งสอนพี่
เอาหนักๆเลย เอาให้หนักเลย
พี่ระวังพี่ระวัง มันอยู่ไหนวะ ระวังมันจะลอยขึ้นฟ้านะพี่ เดียนไม่ยิงทะลุอะถ้ามันยิงทะลุนี่เราแย่เลยอะ
ถ้ามันไม่ว้ามาหาเราเราเราตายเลย
ใช่
นี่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 
สวยสวยเอ้ย
เอา ดาวเล่นดาว
ผมสับผมสับอัดตัวไปเลยอัดตัวไปเลย
เฮ้ย
<laughs> เต้นแต่มันเต้นแต่มัน
เล่น เล่นโปรจะเล่นไก่อะครับ เล่นโปรจะเล่นไก่
ส่วนใหญ่มันก็อย่างนี้แหละพี่ ไม่รู้จักฝึกไง
เอ้ย อยู่ดีๆมาท้าหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่
ผมให้แค่กี่ตาวะเนี่ยผมสิบเอ็ดอะมันต้องต้องชนะแค่หกใช่ปะ
ทำไมไม่ ทำไมไม่ตั้งเจ็ดตาไว้อะ
อ่าไม่อยากเล่นกับมันเยอะมันมีบุญแค่นี้แหละ
<laughs> ต่อไปมีบุญแค่นี้แหละ
ใช่
เสียงอะไรวะ
ต้องห้ามประมาทต้องห้ามประมาท
เฮ้ย
อ้าวมันอยู่ฝั่งนู้นเหรอพี่
เอา
อย่าให้มันซ้ำอย่าให้มันซ้ำ
เอา ข้างหน้าข้างหน้า
มันมันมันเห็นผมมันเห็นผม
หัวหายเลย
เอาดิหัวหายไปดิเพื่อน
เล่นโปรไง
<laughs> โปหัวหาย
เล่นโปรเล่นให้มันแบบตึงๆหน่อยดีครับ
ใช่ใช่
ถ้าจะเล่นโปรอะครับ
ไม่ตึงเลย
ตึงกว่านี้ ไม่อันนี้ไม่ได้แบบเล่นกับบอลนะครับเล่นกับบอลเราอัตราในการยิงหัวนี่แปด อะไร
โหมันลอยเลยตาแรกอะพี่ <laughs> มันโปรแน่นอน
อยู่ดีเข้ามา
ตั้งไอ้วออย่างเดียวพี่ตั้งไอ้วออย่างเดียว
สามหนึ่งสี่
จะวิ่งไปไหนตั้งไอ้วอนั่นไง
แต่ไงวะไม่ทัน ไอ้มันซ้ำมันซ้ำไอ้
เอ้ย ผมเข้าหลังมันพี่ผมเข้าหลังมัน
ไอ้
เอาดิ
สวย เกมสุดท้ายครับเกมสุดท้าย
<laughs> อะไรวะ โหมันยิงแบบเข้าหัวเข้าหัวเลยใช่ไหมพี่
ยิงเข้าหัวนี้เมื่อกี้
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเลยอะ ตอนนี้แหละมันจะลอยพี่เชื่อผมปะ มันวาร์ปไม่ได้หรอ
มันอาจจะเปิดวาร์ปตอนสุดท้ายก็ได้ รอก่อน วาร์ปแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วาร์ปไหม วาร์ปไหม
เอ้ยมันลอยมันลอยเอ้ยมันอยู่บนบนมันอยู่บนคอนเทนเนอร์พี่
เจอแล้วเจอแล้วอุ้ย
มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนโอ้โหพี่ตรงไงอยู่ไง
เอา
ชุบได้ปะชุบได้ปะ ชุบได้ชุบได้
ได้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 
<coughs> เมื่อกี้อะ
อุ้ยเอา
โอ้โห
เอา
สองคนเลยเหรอ
หัวบินเลย หัวบินเลย
ผมต้องรอโคโน่แล้วล่ะพี่ผมต้องรอโคโน่แล้วล่ะ
หัวผมบินเลย นี่เอาลีเปียวลีเอาลี
ผมไหวผมไหวผมไหวผมบอกเลยผมไหว
สรุปใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเนาะเรียกกันเนาะ
เอาเด้เอาเด้เพื่อน <laughs> รอจังหวะรอจังหวะ
สวย เป็นโปรแล้วไงล่ะครับ
เล่นโปรแล้วไงล่ะครับอืมโปรอย่างนี้ กำจัดไม่ยากพี่ ถ้าไม่ใช่แรงนะ <laughs> เอาดิโปรเพื่อนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลบเพื่อนมันด้วยนะครับทุกคนผมไม่เอาไว้ให้มันหนักรายชื่อเพื่อนเราหรอกนะฮะ
Okay.
ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนทำไมนายถึงโปรอะเพื่อนขนาดนายโปรนายยังไก่อะทำไมนายไม่ฝึกฝีมืออะนายไปดูตาม YouTube นะคนที่
โอ้ไม่แซดหนึ่ง ด้วยเด็ก เด็ก
เด็กเอ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ
ไม่รู้ไม่รู้
หนูหนูไปดูตาม
เอ๊ะ
YouTube นะไปดูว่าเขาสอนเล่น Free Fire อะไรยังไงอะแล้วหนูก็ เอาไปใช้เข้าใจไหมหนูอย่าไปใช้โปรแบบนี้รู้ไหม
เออ
เออด้วย
เออ
เออ
<laughs> พี่พี่พูดดีๆกับหนูนะเนี่ยหนูรู้ไหมเนี่ย
เออ
หนูอายุเท่าไหร่
เอาครับอะไร
เฮ้ยพิมพ์ได้พิมพ์พิมพ์ได้น่าจะ
โอเคนะ
น่าจะประมาณเก้านะว่าละ
อ่าเก้าอายุเก้าใช่เลยพี่
เก้า
เยอะมาก หนูจะทำให้แล้ว
ทำอะไร
ทำอะไรให้ครับ
อะไร <laughs> พี่คุณคุณว่ะ
ใครอ่ะพี่เหรอ
ใน YouTube ป่ะเนี่ย
ก็พี่หล่อเท่ไงไม่รู้จักพี่หรอ
<laughs>
พี่หล่อเท่สุดแล้ว
ไม่เอา ขอโทษอะไรขอโทษครับพี่
ขอโทษพี่ขอโทษโอเคครับต้องเลิกเล่นโปรนะเราก็สร้างตัวละครใหม่มาเพราะว่าตัวละครเนี้ยหนูต้องโดนแบนละ
Okay.
ลบโปรทิ้งเลยครับเขาไม่อยากโดนแบน
อ่าลบลบโปรทิ้งเลยก็ได้ แล้ว
ฝากช่องผมได้ไหมครับ
อ่าอ่าอ่าพูดมาในช่องเองชื่ออะไรพิมพ์พิมพ์มาเลยก็ได้
คน
อันนี้คือช่อง YouTube เองใช่ปะ
ตามน้อยๆเองครับประมาณสิบเจ็ดคน
โอ้ยผมว่าน่าจะเยอะนะโอเคครับทุก
Okay.
คนอะไร
คนถ้าเกิดว่าอยากติดตามนะครับก็ตามนี้เลยช่องตามนี้เลยนะฮะ
โอเคครับ
Okay.
ไปเอาน้องมิวเอาน้องมิวมาให้ เอฟ ซี หายคิดถึงนิดนึงนะครับน้องมิวบ๊ายบาย เอฟ ซี พี่หน่อยเร็ว
บาย
ตอนเย็นนะมาทำคลิปกับพี่ด้วย
Okay.
ครับ
ครับ
ผมไม่ได้กดท่านี้
น้องมิวนั่นแหละกดอะ
ผมไม่มี
น้องมิวกดไม่ใช่หรอเนี่ยน่ะน่ะเห็นไหม
ผมไม่มีใครกด
โอเคครับท่านผู้ชมครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะโอ้โหเจอโปรเฉยเลยแล้วมาท้าผมด้วยนะครับแล้วเป็นเด็กอายุเก้าขวบนะฮะคือเขาเล่นไม่ค่อยตึงหรอกนะครับผมเลยชนะได้ถ้าเกิดว่าเขาเล่นตึงเนี่ยผมไม่มีทางชนะแน่นอนนะครับเพราะว่าเขายิงทีเดียวคือล่วงเลยนะครับขนาดเพิ่งออกจากไอวอลไปเนี่ยก็ล่วงแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ คือคนเนี้ยเขาเล่นไม่เก่งผมก็เลยชนะได้นะครับแล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับในการสั่งสอนเขาแล้วกันนะครับทุกคนไม่อยากให้เขาเล่นโปรนะฮะตอนนี้เขาก็สำนึกผิดแล้วนะครับไม่ต้องไปถล่มเขาแล้วนะฮะโอเคครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย